หลักการเขียนเบื้องต้น การเขียน การเขียนเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่ต้องฝึกฝน เพื่อให้เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอย่างมีศิลปะ ดังนั้น การเขียนที่ดี ผู้เขียนต้องสะสมความรู้ ประสบการณ์ อารมณ์ และความคิด เพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยภาษาที่ผ่านการเรียบเรียงอย่างประณีต เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจตรงกับเจตนาของผู้เขียน และเพื่อให้การเขียนประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย การสื่อสารโดยการเขียนจึงควรใช้ภาษาที่ชัดเจนเข้าใจง่าย การสื่อสารจึงจะเกิดประสิทธิภาพ หลักการเขียนเบื้องต้น จุดมุ่งหมายของการเขียน 1. การเขียนเพื่อเล่าเรื่อง เป็นการเขียนเพื่อเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้ผู้อ่านทราบ 2. การเขียนเพื่ออธิบาย เป็นการเขียนที่ต้องการอธิบาย ชี้แจงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง 3. การเขียนเพื่อแสดงความคิดเห็น เป็นการเขียนเสนอความคิด ข้อเสนอแนะ หรือวิเคราะห์ วิจารณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่ง 4. การเขียนเพื่อสร้างจินตนาการ เป็นการเขียนที่ถ่ายทอดจินตนาการ อารมณ์ ความรู้สึก โดยใช้ภาษาที่มีวรรณศิลป์ เช่น กวีศิลป์ เรื่องสั้น นวนิยาย 5. การเขียนเพื่อกิจธุระ เป็นการเขียนที่ต้องการติดต่อกิจธุระกับบุคคลหรือกลุ่มคนบุคคลต่างๆ 6. การเขียนเพื่อโน้มน้าวใจ เป็นการเขียนที่ผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ความเชื่อ หรือพฤติกรรมคล้อยตามผู้เขียน เช่นการโฆษณา ลักษณะงานเขียนที่ดี 1. ความถูกต้อง เนื้อหาถูกต้องตามข้อเท็จจริง รูปแบบนำเสนอถูกต้องตามประเภทของงานเขียน ใช้ภาษาถูกต้องตามแบบแผน 2. ความชัดเจน ต้องสื่อความหมายให้ผู้อ่านเข้าใจอย่างชัดเจน ตรงตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร ต้องระมัดระวังการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายโดยนัย 3. ความสละสลวย ต้องใช้ภาษาอย่างสละสลวย ใช้คำน้อยแต่กินความมาก ไม่ใช่คำฟุ่มเฟือย 4. ความสร้างสรรค์ในด้านต่างๆ ได้แก่ ความคิด การใช้ภาษา ประโยชน์ สร้างสรรค์ พื้นฐานการเป็นผู้เขียนที่ดี 1. ความรู้และประสบการณ์ ต้องมีความรู้ดี มีประสบการณ์มาก ย่อมมีเรื่องที่จะเขียนได้ดี 2. ความช่างสังเกต ต้องเป็นผู้ช่างสังเกตสิ่งรอบตัว มีความอยากรู้อยากเห็นในทางที่เหมาะสม 3. ความคิด ต้องเป็นผู้ที่มีความคิดอย่างมีเหตุผล และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 4. การใช้ภาษา ต้องใช้ภาษาถ่ายทอดความรู้ ความคิด เนื้อหาเป็นภาษาเขียนที่ดี 5. การฝึกฝน ต้องฝึกฝนการเขียนบ่อยๆ จะช่วยพัฒนางานเขียนให้ดีขึ้น มารยาทการเขียน 1. ความรับผิดชอบ ผู้เขียนต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตนเขียนเสมอ ไม่ว่าจะเกิดผลดีหรือผลเสียกับบุคคลหรืองานใดๆก็ตาม รวมทั้งข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดต่างๆ 2. การตรวจสอบความถูกต้อง ผู้เขียนต้องตรวจสอบงานเขียนให้ถูกต้อง สมบูรณ์ ทั้งด้านการเขียน ใช้คำ รูปแบบ ข้อเท็จจริงที่นำเสนอ ซึ่งเป็นการสร้างความน่าเชื่อถืออีกด้วย 3. การอ้างอิงแหล่งข้อมูล โดยทั่วไปผู้เขียนต้องเขียนด้วยความรู้ ความคิดของตนไม่ลอกเลียนใคร แต่ถ้าต้องการอ้างถึงผู้อื่น หรือคัดลอกข้อความบางตอนของคนอื่น ต้องกล่าวอ้างเพื่อเป็นเกียรติผู้อื่นด้วย 4. ความเที่ยงธรรม ผู้เขียนไม่มีอคติ ชอบหรือชัง ด้วยความรู้สึกส่วนตัว เพื่องานเขียนที่มีคุณภาพ 5. ความสะอาดเรียบร้อย ต้องคำนึงถึงความสะอาดเรียบร้อย อ่านง่าย การเลือกกระดาษและสีหมึก การใช้กระบวนการเขียนพัฒนางานเขียน 1. การเลือกเรื่อง ควรเลือกเรื่องที่ตนมีความรู้ มีประสบการณ์ และมีความสนใจของคนในสังคม 2. กำหนดขอบเขตและจุดมุ่งหมาย ต้องกำหนดขอบเขตและเรื่องที่ตนจะเขียนให้เหมาะสม 3. การเขียนโครงเรื่อง จะช่วยให้ผู้เขียนเขียนได้อย่างมีทิศทาง ไม่สับสนวกวน เสนอประเด็นความคิดเพื่อเป็นแนวทางการลำดับเรื่อง 4. การรวบรวมข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมมาจากแหล่งต่างๆ ได้แก่ หนังสือ วารสาร การสัมภาษณ์ แบบสอบถาม วิทยุ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต 5. การเรียบเรียงเรื่อง เมื่อมีข้อมูลและวางโครงเรื่องแล้ว ก็เรียบเรียงโดยคำนึงถึงการใช้ภาษา ถ้อยคำ โวหาร และสำนวนให้เหมาะสม 6. การตรวจทานและแก้ไข เพื่อให้เรื่องที่เขียนมีความถูกต้องและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ต้องทบทวนแก้ไขให้ถูกต้องและเหมาะสม หลักการวิเคราะห์วิจารณ์งานเขียน บทความเป็นงานเขียนที่มีเรื่องราวข้อเท็จจริง ให้สาระความคิดและความเพลิดเพลินแก่ผู้อ่าน ลักษณะสำคัญของบทความคือ ความทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน มีสาระทัศนะเชิงเสนอแนะหรือวิจารณ์ หรือเชิงสร้างสรรค์ ภาษาที่ใช้ในบทความ ผู้เขียนต้องใช้ภาษาเหมาะสมกับเนื้อหา และความคิดรวบยอดของเรื่องด้วย ควรใช้ภาษาง่าย สั้นกระชับให้ตรงความหมาย และถูกต้องตามระดับภาษา ประเภทของบทความ บทความเป็นรูปแบบการเขียนที่มาพร้อมกับหนังสือพิมพ์และนิตยสาร บทความจะประกอบด้วย ส่วนนำ เนื้อเรื่อง และส่วนท้าย วิธีการเขียนอาจต่างไป ซึ่งแบ่งประเภทได้ดังนี้ 1. บทความเชิงสารคดีท่องเที่ยว เป็นบทความที่มุ่งแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เสนอผลการท่องเที่ยวและประสบการณ์ บรรยายให้ผู้อ่านทราบ เป็นการเร้าใจให้ผู้อ่านอยากไปเที่ยวบ้าง 2. บทความแสดงความคิดเห็น จะพบมากในภาวะเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจ การศึกษา การเมือง การปกครอง ละ มักเขียนลงในหนังสือพิมพ์รายวัน 3. บทความเชิงเสียดสีประชดประชัน เป็นการเขียนที่มีลีลาเฉพาะตัวของผู้เขียน ที่มุ่งเสนออารมณ์ขันในทุกสภาวการณ์ให้กับผู้อ่าน มากกว่าจะให้เนื้อหาสาระ ภาษาที่ใช้สั้นๆได้ความหมาย 4. บทความสัมภาษณ์ เป็นบทความที่ผู้เขียนถ่ายทอดข้อความจากการสัมภาษณ์ อาจสัมภาษณ์บุคคลประกอบความดี อาชีพสุจริต หรือพฤติกรรมที่ควรยกย่อง 5. บทความแนะนำหรืออธิบาย เป็นบทความแนะนำ อธิบาย วิธีทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีการลำดับขั้นตอน มักพบบทความประเภทนี้ในนิตยสารผู้หญิง เช่น การลดน้ำหนัก การจัดดอกไม้ ละ 6. บทความกึ่งชีวประวัติ เป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องราวของบุคคลสำคัญ หรือที่กำลังได้รับความสนใจ ซึ่งเสนอแนวคิด ทำไมคนนั้นจึงน่าสนใจ ผลของการกระทำมีผลต่อสังคมอย่างไร 7. บทความเชิงวิชาการ เป็นบทความที่มีเนื้อหาด้านวิชาการ มีการค้นคว้าวิชาการใหม่ๆมาเสนอ การแก้ไขปัญหาในสังคม มีขั้นตอนเสนอที่น่าสนใจ ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้
ข้อ 8 บทความปกิณกะ เป็นบทความเบ็ดเตล็ด เขียนได้ตามภาวะเหตุการณ์ในสังคม ให้ความรู้ เสียดสี ประชดประชันสังคม ละ ที่พบเห็นในหนังสือพิมพ์รายวันต่างๆ
ตัวอย่าง กล้วยเป็นพืชขึ้นง่าย โตเร็ว ดูแลรักษาไม่ยากนัก แต่ประโยชน์ที่ได้รับจากทุกส่วนของกล้วย ล้วนมีคุณค่ามหาศาล จึงน่าจะเป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่คนไทยทุกคนควรหันมาจับตามองและให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหาร เพื่อเป็นร่มเงา หรือปล่อยให้แตกหน่ออย่างตามมีตามเกิดเท่านั้น แต่น่าจะมองในแง่คุณค่าของเศรษฐกิจ ที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ ตัวอย่างต่อไปนี้อาจเป็นแนวคิดสำคัญที่จะสร้างเศรษฐกิจจากกล้วยได้บ้าง ปลูกกล้วยเป็นพืชหลักอย่างหนึ่งในการทำเกษตรกรรมแบบไร่นาสวนผสม สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่มากนัก เช่น ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ขุดคันร่องปลูกกล้วยสลับกับพืชเศรษฐกิจอื่นๆที่หมุนเวียนเก็บขาย ปลูกกล้วยเป็นพืชแซมพืชชนิดอื่นที่มีอายุยืนกว่า เช่น มะม่วง ทุเรียน เงาะ ลิ้นจี่ เป็นต้น เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืชชนิดอื่น ปลูกกล้วยชนิดเดียวเพื่อเน้นการจำหน่ายผลและผลผลิตจากกล้วย เช่น การปลูกกล้วยไข่ในจังหวัดกำแพงเพชร การปลูกกล้วยหอมเพื่อส่งออกในบางจังหวัด เช่น พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง เป็นต้น การปลูกกล้วยชนิดต่างๆ เพื่อการจำหน่ายและการอุตสาหกรรม เช่น จังหวัดเพชรบุรี ปลูกกล้วยไว้บริเวณบ้านเพื่อให้ร่มเงา หรือปลูกไว้รับประทานและจำหน่าย ปลูกกล้วยเป็นไม้ประดับ เช่น การปลูกกล้วยกระถาง ปลูกกล้วยบอนไซ ปลูกกล้วยเป็นอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน โดยใช้พื้นที่ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน คนไทยเราส่วนใหญ่มักจะคิดว่าข้าวเท่านั้นที่เป็นอาหารหลัก ทั้งๆที่มีอาหารอื่นที่หาได้ไม่ยาก และมีคุณค่าทางอาหารมากมายไม่แพ้ข้าว เช่น กล้วย ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารแล้ว ยังให้ประโยชน์อย่างมากมาย เราได้แต่ฝันสักวันหนึ่ง คนไทยจะหันมาให้ความสำคัญกับกล้วยมากกว่านี้ และเมื่อนั้น กล้วยจะเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของไทยทีเดียว ที่มา กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ การวิเคราะห์วิจารณ์บทความ 1. การเริ่มเรื่อง บทความเรื่อง กล้วยกับเศรษฐกิจไทย มีการเริ่มเรื่องแบบพูดถึงกล้วย การปลูกกล้วย ประโยชน์ของกล้วย คุณค่าของเศรษฐกิจที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของครอบครัว 2. ที่มา กรมวิชาการ กระทรวงศึกษาธิการ 3. สาระสำคัญ กล้วยเป็นพืชให้ประโยชน์ทุกส่วน มีคุณค่ามหาศาล เป็นอาหารแล้วยังให้ประโยชน์อย่างมากมาย 4. วิเคราะห์วิจารณ์แนวคิดที่เสนอ วันหนึ่ง คนไทยจะหันมาให้ความสำคัญกับกล้วยมากกว่านี้ และเมื่อนั้นกล้วยจะเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของไทย 5. การใช้ภาษา มีการดำเนินเรื่องให้น่าติดตาม ใช้ภาษาเร้าความสนใจ อ่านเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน ผู้อ่านอยากรู้เรื่องกล้วยกับเศรษฐกิจไทย ติดตามจนจบ 6. จุดมุ่งหมายการแต่ง เพื่อชี้ให้เห็นว่ากล้วยมีคุณค่ามีประโยชน์มาก และยังอาจเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยได้ 7. แนวคิด คุณค่า สร้างเศรษฐกิจจากกล้วย 8. พิจารณาบทความ เป็นบทความที่ดี มีข้อมูลน่าเชื่อถือเป็นข้อเท็จจริง และนำเสนอน่าสนใจ ความคิดมีประโยชน์สร้างสรรค์ 9. การสรุป พูดถึงกล้วย มีคุณค่าทางอาหารมากมายไม่แพ้ข้าว นอกจากจะเป็นอาหารแล้ว สักวันหนึ่ง คนไทยจะหันมาให้ความสำคัญกับกล้วยมากกว่านี้ กล้วยจะเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของไทย ลักษณะงานเขียนประเภทสารคดี สารคดีเป็นหนังสือที่ให้ความรู้ แง่คิด และให้ความเพลิดเพลินไปในตัว ได้แก่ ประวัติบุคคลสำคัญ สารคดีท่องเที่ยว บทวิจารณ์ การแนะนำอาหาร แนะนำการลดน้ำหนัก สารคดีเป็นข้อเขียนที่มีจุดประสงค์ เพื่อเผยแพร่ความรู้ ความคิดแก่ผู้อ่านเป็นสำคัญ มีลักษณะคล้ายตำรา มีเนื้อหา สารคดีมีหลายชนิด เช่น วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ประวัติบุคคลสำคัญ และอื่นๆ องค์ประกอบสารคดี 1. ส่วนนำ เป็นส่วนที่เร้าใจผู้อ่าน เป็นการเปิดเรื่อง อาจขึ้นด้วยประวัติย่อ คำจำกัดความ บทกวี สุภาษิตคำพังเพย ละ 2. ส่วนเนื้อเรื่อง คือส่วนที่ต่อเนื่องกับส่วนนำมีรายละเอียด มีข้อเท็จจริง ชัดเจน เร้าใจ 3. ส่วนสรุป นำประเด็นมาขมวดให้กระชับ ก่อให้เกิดประโยชน์ อาจจบด้วยบทกวี ละ ประเภทของสารคดี สารคดีแบ่งได้ดังนี้ 1. สารคดีท่องเที่ยว 2. สารคดีชีวประวัติ 3. สารคดีวิชาการ 4. บทความและจดหมายเหตุ 5. สารคดีแนะนำ การเขียนสารคดี 1. วางโครงเรื่องและดำเนินเรื่องมีความสำคัญมาก เพราะจะทำให้ผู้อ่านไม่สับสน เป็นการลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง 2. เร้าความสนใจ มีลักษณะดึงดูดความสนใจ กระตุ้นความสนใจ เช่น เกร็ดขำขัน เล่าตำนาน นิทาน สิ่งที่ประสบมาหรือแทรกความคิดเห็นที่น่าสนใจ ทำให้ผู้อ่านอยากติดตามไปจนจบ 3. สำนวนภาษา ภาษาที่ใช้เขียนสารคดี ควรเป็นภาษาที่สุภาพ สั้น กระทัดรัด อ่านเข้าใจง่าย บรรยายเห็นภาพพจน์ 4. ส่วนประกอบอื่นๆ การจัดรูปแบบตามกฎของหนังสือ เช่น ถ้าเป็นเล่มต้องมีคำนำ สารบัญ เนื้อเรื่อง บรรณานุกรม ละ การวิเคราะห์วิจารณ์งานเขียน การวิเคราะห์วิจารณ์ คือ การพิจารณางานเขียน ด้านเนื้อหา สาระ ท่วงทำนองการเขียน โดยแก้ข้อดีและข้อบกพร่อง เมื่อนำข้อดีข้อบกพร่องมาพิจารณาแล้ว ก็สามารถระบุว่างานเขียนนั้นดีหรือไม่เพียงใด การพิจารณาผู้อ่านต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ความสามารถที่มีอยู่ ไปพิจารณางานเขียนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อเข้าใจจุดมุ่งหมาย สามารถทราบคุณค่าที่แท้จริงของงานเขียนนั้นๆ
ข้อคิดในการวิจารณ์งานเขียน 1. ควรหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานเขียนประเภทต่างๆ 2. พิจารณาอย่างถี่ถ้วน อ่านอย่างละเอียด เพื่อเข้าใจจุดมุ่งหมายการแต่ง 3. หาความรู้ในเรื่องที่กล่าวถึง เช่น วัฒนธรรม ภาษา ศิลปะ ศัพท์ยากๆเสียก่อน เพื่อเข้าใจเรื่องที่อ่านได้อย่างถ่องแท้ 4. แยกข้อดีและข้อบกพร่องให้แจ่มชัด เพื่อนำเสนอต่อผู้อ่านต่อไป 5. เรียงลำดับข้อความในการวิจารณ์ให้ชัดเจน โดยตั้งจุดมุ่งหมายว่าผู้อ่านต้องสามารถเข้าใจและพิจารณาวิจารณ์ได้อย่างชัดเจน และอย่างมีเหตุผล หลักและวิธีการวิเคราะห์วิจารณ์บทความ สารคดี การวิเคราะห์วิจารณ์ การวิเคราะห์วิจารณ์อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นทักษะขั้นสูงที่มุ่งประสิทธิผลอย่างเต็มรูป เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงในชีวิต ซึ่งต้องฝึกให้เกิดทักษะเหล่านั้นอย่างชำนาญ เพื่อเป็นพื้นฐานของการเรียนและประกอบอาชีพ การวิเคราะห์วิจารณ์มีประโยชน์มากต่องานเขียน ทำให้รู้จักการตีความหมาย วิเคราะห์ จับสาระสำคัญ วิเคราะห์การแสดงความคิดเห็น อย่างมีเหตุผลต่องานเขียน ซึ่งต้องปฏิบัติดังนี้ 1. จุดมุ่งหมายของงานเขียน 2. ประเด็นสำคัญ 3. สรุปประเด็นที่สำคัญ 4. วิเคราะห์แยกแยะ 5. วิจารณ์แสดงความคิดเห็น 6. วินิจฉัยตัดสิน แนวคิด 7. นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การวิเคราะห์วิจารณ์บทความ สารคดี อาศัยกระบวนการที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้ว เพื่อประเมินค่า แนวคิดจากเรื่องต่างๆ ยังมีขั้นตอนส่วนย่อยดังนี้ 1. จะต้องรู้จักประเภทของงานเขียน บทความ สารคดี หรือหนังสือ 2. ต้องแยกแยะเนื้อเรื่อง เนื้อหาออกเป็นส่วนๆ เพื่อพิจารณาที่มา จุดมุ่งหมาย แนวคิด 3. จับประเด็นสำคัญ ควรนำไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าตรงกันหรือแตกต่างกันเพียงใด ใครจับประเด็นได้ลึกซึ้งและชัดเจนกว่ากัน 4. ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เจตนาของงานเขียน จะต้องทำด้วยความมีเหตุผล เพื่อลงความเห็นว่าสารนั้นเชื่อถือได้เพียงใด 5. จดใจความสำคัญของสารไว้ เพื่อเป็นแนวทางการประเมินค่าแนวคิดต่อไป 6. ทำการประเมินค่าของสารว่าให้ประโยชน์ ให้แนวคิด ข้อคิดสร้างสรรค์เพียงใด สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เพียงใด
ตัวอย่าง สัญญาใจ น้องๆวัยรุ่นครับ มีหลายเหตุการณ์ที่น้องๆวัยรุ่นจะสังเกตได้ว่า น้องวัยรุ่นได้ผ่านปัญหาต่างๆที่เรามักจะคิดว่าเป็นอุปสรรคแก้ไขไม่ได้เลย แต่ปัญหาเหล่านั้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งนี้เป็นผลมาจากการที่น้องวัยรุ่นคิดว่าเราทำได้ และน้องก็ลงมือทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง รวมถึงมีการคิดความรู้สึกที่ดีว่าปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ ดังนั้นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆก็ผ่านไป เกิดจากความสำคัญพื้นฐานของการเริ่มต้นคิดถึงการแก้ปัญหา โดยมีความคิดเห็นหรือทัศนคติที่ดีกว่าปัญหานั้น มีทางแก้ไข และน้องวัยรุ่นสัญญากับใจว่าน้องเองนั่นแหละ คือผู้ที่จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างแน่นอน ที่มาเศรษฐา ขุนทอง กรมสุขภาพจิต การเริ่มเรื่อง คือ เริ่มด้วยการแสดงแนวคิด ว่าวัยรุ่นผ่านปัญหาและอุปสรรคได้ด้วยการลงมือแก้ไข การดำเนินเรื่อง คือทำให้ผู้อ่านเข้าใจโดยการบอกอธิบายการแก้ปัญหาต่างๆ จุดมุ่งหมายคือ การชี้ให้เห็นว่าวัยรุ่นสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ประเด็นสำคัญคือ ปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ สาระสำคัญคือ วัยรุ่นผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยความคิดที่ว่าปัญหาแก้ได้อย่างแน่นอน การสรุปคือ ผู้เขียนย้ำแนวคิดที่กล่าวว่าสัญญากับใจของตนเอง คือผู้ที่จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างแน่นอน สำนวนภาษาคือ ใช้ภาษาอ่านแล้วเข้าใจง่าย ไม่ยาก บอกถึงว่าทุกปัญหามีทางแก้เสมอ และแก้ได้ด้วยตนเอง คุณค่าแนวคิดคือ 1. ปัญหา อุปสรรค ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ 2. วัยรุ่นแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ตัวอย่าง ปีแห่งการประหยัด วันปีใหม่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว วารสารหอการค้าไทยได้เตือนคนไทยว่า เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเทศกาล คนไทยเราจะท่องเที่ยวกันมาก เป็นต้นว่างานฤดูหนาว เที่ยวกันแต่ละครั้งก็จะสนุกสนานใช้เงินแสดงความฟุ่มเฟือย แม้แต่กับคนฐานะดี เห็นแล้วคนไทยบ่นว่าใช้จ่ายกันมากเหลือเกิน น่าเสียดายแทน งานเทศกาลอื่นๆของคนไทยก็เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น งานลอยกระทง สถานที่เที่ยวหนึ่ง ต้องเสียค่าผ่านบัตรประตูราคา 50 บาท แล้วคิดค่าดูดนตรีอีก 30 บาท ไม่นับรวมค่าอาหาร ค่ารถ และค่าอื่นๆอีกจิปาถะ รวมแล้วคนหนึ่งจะต้องจ่ายเที่ยวงานนั้นไม่ต่ำกว่าคนละ200 บาทที่จะหมดไปในคืนเดียวซึ่งไม่ใช่เงินน้อยนักคนก็ไปเที่ยวจนงานแน่นไปหมดนี่เป็นเงินที่ใช้จ่ายไปโดยไม่ก่อประโยชน์ นอกจากความสนุกสนานรื่นเริงซึ่งคนไทยเราชอบงานลอยกระทงที่ยกมานี้เป็นงานของชาวอยุธยานี่เองซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรจะได้คิดใช้จ่ายในเทศกาลต่างๆให้น้อยลงบ้างซื้อของขวัญให้กันก็ให้พอเหมาะพอควรลดความฟุ่มเฟือยลงบ้างและลดการเที่ยวเตร่ให้น้อยลงด้วยที่มาประเทืองคล้ายสุบรรณ การเริ่มเรื่องคือ เริ่มเรื่องโดยการเตือนให้คนไทยใช้เงินอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย การดำเนินเรื่องคือ ทำให้ผู้อ่านสนใจติดตามโดยกล่าวถึงการใช้จ่ายเงินในการลื่นเริงไม่มีคุณค่าเตือนให้ใช้จ่ายโดยลดความฟุ่มเฟือยลงบ้าง จุดมุ่งหมายคือ การเตือนให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด ประเด็นสำคัญคือ การใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่ก่อประโยชน์ การสรุป คือการใช้จ่ายเงินเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงโดยไม่เสียดายไม่เกิดประโยชน์ควรลดความฟุ่มเฟือยลงบ้าง คุณค่าแนวคิดคือ 1. ควรใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด 2. ลดการใช้จ่ายเงินเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงที่ไม่ก่อประโยชน์ ตัวอย่าง ชื่นชมคนอดได้รอได้คนที่อดได้รอได้ในที่นี้ จะเป็นเรื่องของวัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆทั้งหลายที่คบหาดูใจกันแต่ยังคงสัมพันธภาพที่ไม่เกินเลยจนถึงขั้นได้เสียกัน แต่จะมีความเป็นพิเศษมากกว่าความเป็นเพื่อน และใช้ความรู้สึกเหล่านี้ ในการนำพากันโดยไม่ออกนอกลู่นอกทางรักกันอย่างสร้างสรรค์เสริมอนาคตให้เกียรติกันและกันและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนหากทั้งคู่ต่างรู้จักเป็นคนอดได้รอได้ ซึ่งไม่ใช่ไม่มีบุคคลเช่นนี้ ขอให้ทราบเถิดว่ามีแน่นอน และเป็นภาพลักษณ์ที่น่าชื่นชมยินดี หากวัยรุ่นคู่ใดโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่สามารถปฏิบัติตนได้ให้อยู่ในขอบเขตเคารพในตัวตนของกันและกันที่สำคัญบุคคลคู่นี้ต่างก็ยอมรับได้รับความไว้วางใจการสนับสนุนของพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อว่าวัยรุ่นคนใดก็ต้องการที่จะได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่เป็นอิสระอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นต้องการ แต่จะเกิดได้นั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองเช่นกันไม่ทำความเสียหายมาให้พ่อแม่ก็คงไม่มีใครห้ามปรามในการทำสิ่งที่ดีๆผู้ใหญ่กลับจะชื่นชมสนับสนุนซึ่งครอบครัวทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็ไม่ทำความเดือดร้อน ฝ่ายแฟนสาวก็ไม่เสียหาย เช่นนี้คงไม่มีใครขัดขวางในการทำสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ลองเอาชนะความต้องการที่ไม่เหมาะสมให้กลับกลายเป็นความเหมาะสมให้ได้ เช่น การรู้จักอดได้รอได้ ในเรื่องสัมพันธภาพที่เกินเลยของชายหญิง ถ้าผ่านด่านนี้ได้ ด่านต่อไปในการคบหากันไม่ยากหรอก ขอชื่นชมคนอดได้รอได้ ที่มา อุสา ลิ่มสิว กรมสุขภาพจิต การเริ่มเรื่อง คือ เริ่มเรื่องโดยบอกแนวคิดว่า คนที่อดได้รอได้ของวัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆ ทั้งหลายที่คบหาดูใจกัน แต่ยังคงสัมพันธภาพที่ไม่เกินเลยจนถึงขั้นได้เสียกัน จุดมุ่งหมายคือการเตือนให้รู้จักอดใจรอในเรื่องสัมพันธภาพที่เกินเลยของชายหญิง ประเด็นสำคัญคือ ชื่นชมวัยรุ่นที่คบหาดูใจกัน แต่ยังคงความสัมพันธ์ที่ไม่เกินเลยจนถึงขั้นได้เสียกัน สาระสำคัญคือ วัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆที่คบหาดูใจกัน ไม่ออกนอกลู่นอกทาง รักกันอย่างสร้างสรรค์ เสริมอนาคต ให้เกียรติกันและกัน คุณค่าแนวคิด คือ ควรอดใจรอ เรื่องสัมพันธภาพ อย่าให้เกินเลยก่อนถึงเวลาอันควร